แข่งขันแบบ New Normal
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรัสศรีทองเอิบ
ของศบค ด้วยนะครับ
ชั้นม.
ปรากฏว่าการเตรียมความพร้อมก็มีทั้งการเตรียมพื้นที่ในส่วนต่างๆที่รองรับมาตรการคัดกรองบุคคลความดัน
5/10 เลขที่ 32 จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องประเภทของศาสนา
แล้วก็ผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง
ประเภทของศาสนาแบ่งออกเป็น
ที่เข้าร่วมในพื้นที่กิจกรรมนะครับ
4 ประเภทค่ะ
ทุกคนจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านระบบไทยชนะ
1 ก็คือ เอกเทวานิยม เอกเทวานิยมเชื่อใน
โดยเฉพาะมีการจัดจุดตรวจคัดอุณหภูมิ
เรื่องพระเจ้าองค์เดียว เช่นศาสนายิว
บริเวณทางเข้าสนามครับ
ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามเป็นต้น
ในส่วนของนักฟุตบอลกอล์ฟฟิช และก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขัน
2. พหุเทวานิยมเชื่อในเรื่องพระเจ้าหลายองค์เช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนากรีกโบราณเป็นต้นนะคะ
รวมถึงแฟนบอลนะครับที่จะมาเข้าชมราวๆ 2,500 คน โดยจะจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง
สัพพ เทวนิยมเชื่อว่าพระ
เพื่อให้สื่อของความสนุกสนาน
ผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ในทุกคน
รวมถึงพื้นที่การทำงานของบรรดาสื่อมวลชนด้วยครับ
ทุกแห่งเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดู
พรุ่งนี้ที่สนามกีฬาจังหวัดระยองคู่แรกนะครับ
บางลัทธินะคะ ถือว่าเป็นพราหมณ์สถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง
จะเริ่มเตะ 16:30 น.
4. อเทวนิยม
วี พัฒนาครับ
ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาเชนนะคะ
นำโดยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ทั้
เจอกับระดาสตาร์ไดเวอร์
งหมด 4 ประเภทนี้อาจย่อลงเป็น
ส่วนคู่ที่2นะครับ
2 ประเภทคือ
เป็นการเจอกันของ2ทีมในไทยลีก
1. เทวานิยมเป็นศาสนาที่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกได้แก่
ก็จะเตะในเวลา 19:00 นครับ บุรีรัมย์ FC พบกับ
ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนา
ชลบุรี FC
ยิวหรือยูดายนะคะ
แล้วก็จบการตรวจสอบทั้ง2 แมตช์ด้วยกันนะครับ
ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม
แล้วก็
2. อเทวานิยมเป็นศาสนาที่ปฏิเสธเรื่องพระเจ้า
ทีมงานที่ผมไปเช็คมา ปรากฏว่าเข้าชมจุดจับจองชมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สร้างโลกได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาเชนนะคะ 2.
แต่ว่าทีม
แบ่งตามสภาพกา
ผมไม่สามารถที่จะไปชมที่สนามได้
รจริงในปัจจุบันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ
ก็ชมผ่านทางจอทีวีก็แล้วกันนะครับ สำหรับทีมไทยทีพัฒนามีการเผยรายชื่อออกมานะครับก็จะนำโดย
1. ก็คือ ศาสนาที่ตายแล้วหมายถึงศาสนาที่ เคยมีผู้นับถือในอดีตกาลแต่ปัจจุบันไม่มีผู้นับถือแล้วคงเหลือแต่ชื่อ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีกีฬาแล้วก็จะมีคนในท้องถิ่นนะครับอย่างเช่น
ในประวัติศาสตร์เท่านั้น
มีดร.
มี 12 ศาสนาได้แก่
สาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
1. ในแอฟริกา ศาสนา
แล้วก็มีดร.
อียิปต์โบราณ
ก้องศักดิ์ยอดมณีครับ ว่าการกระทรวงการชาติไทย
2. ศาสนาแอฟริกานะคะ
มีดร.
1 เลยศาสนาของพวกเปรูโบราณ
นิวัฒน์ ลิ้มสุทธินันท์ อธิบดีกรมศึกษาครับ
2. ศาสนาของ พวกเม็กซิโกโบราณนะคะ
ส่วนเดือนดาตาไดโบครับ
3. ในทวีปเอเชียมี
นิพัฒน์นิติครับ
5 ศาสนา
ดร.วินทอง
คือศาสนา
อิวันไดจอมไดโวนะครับ
มิทราได้แก่ศาสนาที่นับถือพระอาทิตย์ของพวกเปอร์เซียนะคะ
แล้วก็ระยองเจอชลบุรีคู่ที่ 2 คู่นี้ล้างตาจากการเจอกันนัดจบไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ2-0 เล่นในบ้านชนะไป
2. ศาสนา นีกีมีผู้นับถื
2-0 ระยองจะประเดิมโค้ชใหม่ก็เป็นฐากูลแดง
อระหว่างคริสต์ศตวรรษที่ 3 ถึง
นะครับทวี
5 ชื่อศาสนาตั้งขึ้นตาม
ที่โค้ชเนี่ยพิพัฒน์ประเสริฐ
ชื่อผู้ตั้งศาสนานี้เรียกทั่วว่ามณีศาสนานี้ก็ถือว่า
ก็ คุมทัพอยู่นะครับจากส่วนชุดใหม่นะครับ มีทั้ง เสริวิ ทวีการ
พระเจ้า
ไทยมาจาก
กับซาตานหรือ
แต่วันพรุ่งนี้
พญามารเป็นทั้งคู่
ติดตามดูกันนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถเข้าไปชม
เป็นของคู่กันนะคะ ชั่วนิรันดร
ที่สนามได้และดูกันทางจอทีวีแล้วกันนะว่า
3. ศาสนาของพวก บาบิโล
New Normal
เนีย
เป็นอย่างไรสำหรับการแข่งขันฟุตบอล
4. ศาสนาของพวกฟินิเซียศาสนา
เป็นแมตช์พิเศษ
ของพวกฮิตได
ทั้งทีมบุรีรัมย์ไทยแลนด์ทั้ง BEC ทั้งทีมไทยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับ
ชนพวกนี้เป็นชนชาติ โบราณที่ตั้งภูมิลำเนาอยู่ในเอเชีย
อันนี้ว่าเป็นเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนอกนะฮะ
ไมเนอร์ 4. ในทวีปยุโรปมี 4 ศาสนานะคะ
เดี๋ยว ในช่วงต่อไปเนี่ยความเคลื่อนไหวของ
1. ศาสนากรีกโบราณศาสนาโรมันศาสนา
กีฬาต่างประเทศก็เยอะแยะเลยนะครับ
ดิวตันยุคแรก
ก็เดี๋ยวเราจะไปดู
และศาสนาที่
เรื่องของ MotoGP
อยู่ณ แหลมส
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมส่งรายการมาเนี่ยมีการแชร์กันถามว่า
แกนดิเนเวีย คือ
สรุปแล้วเนี่ย
สวีเดนนอร์เวย์และเดนมาร์กนะคะ
MotoGP ที่บุรีรัมย์จะได้จัดหรือเปล่า
ต่อมาศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่
ล่าสุดยืนยันแล้วนะฮะว่า
หมายถึงศาสนาที่ยังมีผู้นับถือ
ได้ เพราะว่า ทางรองสปอร์ตซึ่งเป็นฝ่าย
นะคะ หนึ่งเลยศาสนาที่เกิดใน
ดูแล
เอเชีย
เพราะว่าลิขสิทธิ์ในการแสดงของออกมาดูยืนยันว่า
ตะวันออก ก็มีศาสนาเต๋าศาสนาขงจื้อ
ยกเลิกการแข่งขัน MotoGP
ศาสนาชินโต
รอบทวีปยุโรปนะครับ
2. ศาสนาที่เกิดในเอเชียใต้มีศาสนาพ
รายละเอียดเป็นอย่างไรไปกันที่ World Sport กันครับ
ราหมณ์ฮินดู ศาสนาเชน ศาสนา พุทธ และศาสนาซิกข์นะคะ
World Sport ยืนยัน
ศาสนาที่เกิดในเอเชียตะวันตก
ต้องดังอย่างนี้แล้ว
มี
ก็
ศาสนาโซโรอัสเตอร์
หลายคนเลยตอนนี้ เพราะว่าที่บุรีรัมย์นะครับจะสามารถกลับมาจัดได้หรือเปล่าในปีนี้
ศาสนายูดายหรือศาสนายิวนะคะ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์ไวรัสโควิด
ศาสนาคริสต์และ
-19
ศาสนาอิสลามและ
แต่ว่า ล่าสุดเนี่ย
ศาสนาบาไฮ
ทาง รองสปอร์ตเองนะครับ
นะคะ
ก็มีการตัดสินใจยกเลิก MotoGP รอบทวีปยุโรปแล้วนะครับเนื่องจากผลกระทบ
แบ่งตามลำต่อไปแบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการศาสนาแบ่งออกเป็น
จากวิกฤต
2 ประเภทนะคะมี
โควิด -19 ทำให้บรรดานักกีฬาเนี่ยนักแข่งทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถลงสนามเข้าร่วมการแข่งขันได้ตามปกติ
ศาสนาธรรมชาติและศาสนาองค์กร นะคะ ขอ
ก็เลยทำให้ยกเลิกตอนนี้เนี่ย
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้
มีไทย
ขอบคุณค่ะ
รวมนะครับมีมา